สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้พบกับซีลาฟี่นะครับ กับในเกม Counter Strike Global นะครับ มาเฮียอะไรเนี่ย มาถึงก็ยิงกันเลยเหรอ อะไรนะ ยิงไม่เป็นนะครับ ยิงเนี่ยอ้าวยิงเพื่อนอีก ตายไปแล้ว ยังไงต่อ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกม CS_GO นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ใน Steam นะ ช่วงนี้ ลดราคาอยู่นะครับผม อุ้ยนะ สำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งตัวเต็มนะครับ เพราะว่าทุกๆคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนะฮะ
That's how you doing.
เข้าไป ไหนวะ เกมนี้ไม่เหมือน PB นะครับที่เวลาจะ สายยิงแล้วจะ แบบยังไงล่ะ จะหลดศัตรูได้ไม่ใช่นะฮะ เกมนี้แตกต่างกันนะเกมนี้ต้องยืนนิ่งๆนะครับ ยึดเหรอ ซึ่งก่อนพวกเพิ่งจะหัดเล่นเมื่อละ10 กว่าวันเอง เกมนี้ดีอย่างหนึ่งคือ ปืน ข้างหลังมา ปืนคุณก็สามารถที่จะปืนพกนะคุณก็สามารถที่จะยิงอะไรนะยิง ยิงปืนกลได้นะครับไม่ใช่เรื่องอะไรเลย โอ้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  ไปได้ไหมเนี่ย โดนยิงจากข้างหลัง ขึ้นได้ด้วยเหรอ อ๋อ มีบันได เกมนี้มีฟังของฟังเสียงอะไรเหมือนในบีบีเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าบอทจะมีบอทระดับง่ายระดับยาก ซึ่งถ้าบอทระดับง่ายระดับยากก็จะแตกต่างกันไป ลูกซองเนี่ย ไม่ใช่ F3 ไอ มีไก่ด้วย อ้าว ไหนอะไร
Nice shot. Good one. That's how you do it. Nice shot. Way to go. Good kill. Nice shot.
เฮ้ยอ้อหอยมาข้างหลัง เยอะมากมาเล่น100 นัดกันบ้างนะครับ
Nice shot.
เฮดช็อตด้วย
Way to go.
แรงมากมายอ้าว
Good one. Good one. Nice shot.
เฮ้ยเดี๋ยววะ โอ้โอ้โอ้
Way to go.
30 วินาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมนี้ เพื่อ เฮ้ยคน
Good one.
จัดไป แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้โชคดีและบ๊ายบาย สวัสดีครับ